Robux ราคาถูก game pass แบบจัดเต็ม มีที่นี่ Fz SHOP ทั้งการเติม Robux แบบกลุ่ม ในราคาถูก ระบบ gift game pass แบบครบครัน บริการรับฟาร์ม map ต่างๆ เอ ซี Arise Crossover เอ วี Anime Vanguard บี เอฟ Blox Fruits ปลอดภัยไร้กังวล คิดถึงร้านบริการเติมเกม คิดถึงร้าน Fz SHOP ครับ อยาก เอ เอฟ เค ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ไม่รู้ทำยังไง znooze ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถจะช่วยเพื่อนๆ ฟาร์มได้อย่างสบายใจตลอดเวลาหลับและตอนตื่น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่จะใช้มือถือจากทาง UgPhone แทนที่จะเป็นมือถือของเพื่อนๆเองทำให้สามารถฟาร์มเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หมดปัญหาแบตเสื่อมโทรศัพท์กากแต่อยากเทพอะถึงแม้จะปิดเครื่องปิดเน็ตตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่ oh my god เป็นไปได้ แถมราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่แค่วันละ สิบ บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจที่ผมจะแนะนำจะเป็น เอ็ม วี ไอ พี นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่สเปคโทรศัพท์ที่ได้มาเนี่ยจะสูงกว่าถึง สาม เท่ากันเลยทีเดียว จะหมดปัญหาเรื่อง lag หน่วงหรือ เอ เอฟ เค หลุดเพราะเป็นโทรศัพท์ high spec นั่นเองทำให้ทำอะไรก็ลื่นและง่ายไปหมดครับ สนใจดาวน์โหลด UgPhone ผ่านใต้คลิปนี้ได้เลยครับ znooze ฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันใน anime vanguards นะครับ ก็ตามต้นคลิปไปเลยนะ ตามคอมเมนต์ที่ขอมานะครับผมเดี๋ยวผมก็จัดให้แล้วกันนะสำหรับการลงดันมดใช่ไหมอืม หลายๆคนเนี่ยเพิ่งกลับมาเล่นแล้วอยากทำตัวละครทรง Vanguard นะครับ ก็โอเค ทีมในวันนี้นะครับผมจะใช้เป็นตัวละครอย่างปูยามะนะครับ ซึ่งผมสอนวิธีการ เอ เอฟ เค ปูยามะเป็นที่เรียบร้อยครับ ลองกลับไปดูได้ แต่ถ้าใครกลับมาเนี่ยไม่มีตัวละครเนี่ยผมก็ เรียกได้ว่าเสียใจด้วย เพราะทีมนั้นเล่นง่ายที่สุดแล้วในการ เอ เอฟ เค ปูยามะนะครับ ต่อมานะครับตัวละครที่ผมจะใช้เพิ่มเติมก็คือเป็นดันเต้นะครับผมดันเต้เนี่ยสามารถหาได้จากเลเวล ยี่สิบห้า ของ part นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ถ้ามีทีมทีมนี้เนี่ย มันก็สามารถลงดันมดได้ก็คือ รูซี่ครับจำเป็นต้องใช้จริงๆนะ เพราะว่า มันจะทำให้ความสามารถของมดเนี่ยอ่อนลงเยอะเลยนะครับผม แต่ถ้าทุกคนไม่มีลูซี่เนี่ยผมก็แนะนำว่าเป็นตัวละครตัวอื่นก็ได้ อย่างเช่นทุกคนจะ อีโว อ่าเจ้าโซยินวูอีกริสอยู่แล้วใช่ไหมก็สามารถใช้อีกริสแทนได้นะ อืม หรือตัวละครอื่นๆเนี่ยก็สามารถที่จะใช้เป็นพวก Full แอล อี แทนได้เหมือนกันนะครับผม เพราะว่ามันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้น แต่ที่ผมแนะนำเป็นอีกริสร่างที่มันไม่ใช่แบบ Vanguard อะเพราะว่ามันจะสามารถที่จะเพิ่ม damage ในด่านได้ โดยที่มันเป็น stat buff นะครับ อืม พอมันเป็น stat buff เนี่ยเราก็จะสามารถลงผ่านได้ง่ายขึ้นนะครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยจริงๆใช้แค่ สาม ตัวละครก็ได้ แต่อีกตัวหนึ่งอ่ะคุณจะใช้เป็นตัวอะไรก็ได้ ก็แล้วแต่ หรือจะปรับเปลี่ยนตัวที่ สาม ตัวที่ สี่ เป็นเวอร์จิลกับฟุบุกิก็ได้นะครับเวอร์จิลกับโยรุอิจิก็ได้เวอร์จิลมันไปอยู่กับตัวอะไรก็ได้ที่สามารถ stun อ่า slow หรือว่าจะทำอ่าปฏิกิริยาต่างๆ ก็ได้เหมือนกันทีมนั้นก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าตัวละครตัวไหนคุณเก่งกว่ากัน คุณก็ลองเลือกลงมาใส่ดูนะครับ หลังจากนั้นก็เป็นตัวตังสองตัว ส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยที่ผมบอกอ่ะก็คือไม่จำเป็น แต่ถ้าคุณจะใช้เวอร์จิลเนี่ยมันก็จำเป็นนะ เออเอาไปวางแบบตีติด freeze ตีติด slow หรือว่าตีติด stun นิดนึงนะครับผม ก็จะประมาณนี้เลย แต่ถ้าลงแบบผมทีมแบบผมเนี่ย ผมก็จะใช้สาม สามตัวนี้เลยแบบง่ายๆนะครับ ถ้ามี สาม ตัวนี้ก็จบนะ แต่ถ้าไม่มีลูซี่เนี่ย ก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ดูแล้วกันอืมถ้าไม่มีลูซี่ก็ใช้เป็นทีมนี้ได้ฟูบุกิได้ ไม่ฟูบุกิก็เป็นเอมิเลียก็ได้ ได้ทั้งคู่นะครับ ตัวไหนก็ได้ หรือว่าจะเป็นโยรุจิจากบีชก็ได้เหมือนกันนะ โอเค เอาจริงๆผมลงทีมนี้ให้ดูเลยก็ได้นะสำหรับเผื่อคนที่ไม่มีตัวละครอย่างลูซี่เนี่ย เพราะว่าพาสมันอ่ะมันตัวตัวมันน่าเก็บ แต่ถ้าเพิ่งมาเล่นเนี่ยมันน่าเสียดายที่แบบ เอ่อ น้องๆ หรือเพื่อนๆ พี่ๆ หลายๆ คนมันไม่มีนะครับ ตัวมันเก่งนะ อืม อย่างที่ผมบอกไปเลย ตัวสำหรับผมเนี่ยยังติด meta อยู่เลย ทั้งที่ตัวมันหาไม่ได้แล้วนะครับ สำหรับเดวิดกับลูซี่นะดันมดแอนส์ไอแลนด์นะครับ แล้วก็ starter card เนี่ยที่ผมจะแนะนำให้เลือกนะครับ จะไม่ใช่เป็น King Burden เหมือนที่ผมเคยบอกไปแล้วนะ ผมจะรีใหม่นะครับผมปั๊บ อันที่จะให้เลือกเนี่ยคือ Exterminator นะ จะเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ อืม Exterminator นะ ก็คือเป็นการเปิดประตูแล้ว damage ของพวก unit เราจะเก่งขึ้นแรงขึ้นอะไรอย่างนั้นนะครับ เพราะว่ามันเป็น Starter Card สำหรับด่านมดโดยเฉพาะเลย แล้ววิธีที่คุณจะต้องโฟกัสหลักๆ เลยก็คือ คุณจะต้องทำยังไงก็ได้ให้กันไอช่วงข้างหลังได้แบบแบบชิวๆอ่ะ อืมพอกันข้างหลังได้แบบชิวๆเนี่ย ข้างหน้าเนี่ย เดี๋ยวเราจะกันไม่กี่ตัวเท่านั้น เพราะเดี๋ยวเราจะไปโถมข้างหน้าเลยให้มันจบด่านไวๆนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตวางตังไปก่อนเลย วิธีวางตังช่วงแรกก็คือคุณก็วางตัวให้ครบ แล้วก็อัพสักนิดสักหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ นี่ก็อัพไปแบบที่ผมอัพเลยเห็นไหม พอหลังจากนั้นเนี่ยมดมันเข้าใกล้มาแล้ว สิ่งที่ผมจะทำเลยก็คือ ถ้าเอาชัวร์นิดนึงอ่ะอย่าวางเสี่ยงแบบผมก็วาง สอง ตัวไปเลยก็ได้ วาง สอง ตัวไปเลยก็ได้นะ มันก็จะชัวร์กว่าแล้วค่อยขายที่หลังได้เหมือนกันนะครับ แต่ปู่ยามะของคุณก็ต้องเก่งนิดนึง เพราะตัวของผมเนี่ยมันเก่งนะ มันก็จะกันช่วงแรกไม่ยากเลยครับ เดี๋ยวผมลองวางให้ดูนะ ปั๊บเนี่ยวางไปตัวหนึ่ง มันก็จะกันได้แบบ easy เห็นไหมแล้วทางมดเปิดก็จะตีแรงมากๆนะครับ ส่วน Active Card เนี่ยผมแนะนำให้เลือกเป็นระยะไม่ก็ damage นะครับ อ่ะ เลือกเป็นระยะแล้วกัน วางไปครับ หลังจากนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องโฟกัสกันต่อนะครับ จะสังเกตได้ว่าผมอัพไปนิดๆหน่อยๆเองตังอ่ะ เพราะว่ามันเกมด่านมัน สามสิบ wave คุณไม่จำเป็นต้องไปโฟกัสตังขนาดนั้น คุณต้องกันให้ได้ก่อน พอกันให้ได้เนี่ยด่านมันก็จะไม่ยากแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยผมจะวางเป็น นี่ดันเต้ตรงนี้นะครับ มาตรงนี้ไปตัวหนึ่งปั๊บเราก็วางดันเต้ตรงนี้อีกตัวหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวมันต้องกันซ้ายกันขวานะแต่จะสังเกตได้ว่าฝั่งนี้เนี่ยเราสามารถมีปู่ยามะกันได้หลายสามแบบสองสามทางเลยนะครับมันก็เลยไม่น่าเป็นห่วงอะไรดันเต้เนี่ยเขาจะเก่งก็ต่อเมื่อเพื่อนๆเนี่ยอัพ million poke เนี่ย ให้ได้ก่อนไม่งั้นเขาจะไม่เก่งเลยนะครับเดี๋ยวดู damage นะพออัพ million poke ขึ้นมาแล้วเนี่ยตัวมันจะเก่งแบบปุ๊บเลยนะครับอ่าเห็นไหมตัวมันจะตี หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เลย นี่คือสาเหตุที่ผมให้ poke มานะ ทีนี้เนี่ยคุณก็สามารถที่จะกันตรงบ้านได้หมดแล้วนะครับจริงๆอ่ะถ้าใช้แค่สองตัวก็ได้ถ้าแบบแต่ไอ้ที่ผมให้เอามาหลายๆตัวเนี่ยเพราะเดี๋ยวเราจะไปฆ่าบอสกันไวๆนะครับหลังจากนั้นเนี่ยฟาร์มเงินไปฟาร์มเงินแบบว่าอย่างน้อยก็อัพสีม่วงอัพสีเหลืองอะไรเงี้ยเอออัพไปสัก สองสาม wave ก็ได้ครับเพราะเดี๋ยวเราจะเอาเงินเนี่ยมาอัพปู่ยามะให้มันเป็น full เอ โอ อี นิดหนึ่งนะโอเคอย่างที่ผมบอกนะระยะ cooldown damage อะไรก็ได้แต่ถ้ามันมาเป็น common root ที่มันผสมผสมกันนะครับเอา common root ก็ได้นะมันก็เก่งเหมือนกันนะครับผมที่มันแบบได้ทีสาม buff ได้ทีสอง buff อะไรเงี้ยอืมแต่ผมจะไม่แนะนำให้เลือกพวก debuff นะถ้าแบบว่าอยากได้เหรียญมากๆอะไรเงี้ยแล้วมันยากขึ้นมันแพ้อะไรเงี้ยมันก็ไม่คุ้มที่จะเล่นเท่าไหร่นะครับผมเนี่ยปู่ยามะเขาจะกันได้แต่ข้อเสียคือมันจะตีช้านิดนึงนะครับถ้าไม่ชัวร์เนี่ยคุณสามารถวางเวอร์จิลไปอีกตัวได้ก็คือวางข้างๆไปเลยก็ได้เนี่ย เอาให้ชัวร์ดีกว่า นะ นี่ วางไปเลยตัวที่เราเอามา วางไปแบบนี้ได้ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกครับเราต้องกันให้ชัวร์นะเพราะว่าถ้าเรากันไม่ชัวร์เนี่ยมันก็จะเล่นยากแต่ถ้ากันตรงนี้ได้ไม่มีปัญหาข้างหลัง ดันเต้กันได้โอ้ทุกตัวก็ไม่มีปัญหาครับก็จะสามารถจบดันนี้ได้แบบง่ายดายอ่าการ์ดเนี่ยผมไม่แนะนำให้เลือกเป็นแบบหลบเลยหลบนี่คือมันจะมีสิทธิ์ที่คุณจะแพ้ทันทีอ่ะเพราะมอนถ้าหลบได้หนึ่งครั้งในระยะที่เรากันบ้านใกล้ขนาดนี้เราจะแพ้ทันทีนะครับ อืม ก็ ถ้าอยากเล่นง่ายๆก็เลือกง่ายๆนะครับผมถ้ามีความรู้สึกว่ามันเริ่มกันไม่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยคุณก็สามารถที่จะเฉลี่ยเงินมาอัพตัวละครที่มันเริ่มกันไม่อยู่ได้นะครับเพราะว่าอย่างดันเต้เนี่ยมันก็ มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะไว้ใจได้ซะทีเดียวอ่ะเพราะว่าตัวมันก็ขึ้นขึ้นลงลงเกี่ยวกับ critical อะไรอย่างนี้แปลงร่างไม่แปลงร่างอะไรอย่างนั้นนะครับทุกคนก็ ลองพิจารณาดูอ่ะผมก็จะอัพเยอะนิดนึงแล้วกันเพราะกลัวกันไม่อยู่นะครับผมก็จะกันให้มันตีแรงๆไปเลยหลังจากนั้นก็อ่ะอัพตังค์ได้ยาวๆแล้วเพราะผมสบายใจแล้วเพราะสังเกตดูว่าด้านขวาเนี่ยมันจะไม่ได้โหดร้ายอะไรขนาดนั้นมอนเนี่ยมันจะกันอยู่เพราะว่าตรงนี้มันจะช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับผมหลังจากนั้นก็ไม่ยากละ สิ่งที่ผมจะไปโฟกัสต่อคือปั๊มเงินให้เต็มเดี๋ยวปั๊มเงินให้เต็มเนี่ยเดี๋ยวมันจะเล่นง่ายกว่านี้ขึ้นเยอะถ้าคุณสามารถปั๊มเงินให้เต็มในช่วงในช่วงแบบ เอ่อที่ผมบอกไปได้ก็คือกันทั้งหมดในช่วงนี้ได้แล้วนะครับ ผมจะสังเกตได้ว่าผมจะเผื่อไว้มีทั้งนี่ ปูยามะหนึ่งตัว มีดันเต้อีกหนึ่งตัว และผมก็จะมีเวอร์จิลอีกหนึ่งตัว แล้วก็ฟูบุกิอีกหนึ่งตัว ผมจะมีไว้ทุกแบบหนึ่งตัวหมดเลยไหมเก็บไว้เป็นเซตหนึ่งนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปถลุงลงข้างหน้าให้หมดเลยนะครับ หลังจากนั้นพออัพเงินเต็มเรียบร้อยเนี่ย ผมก็มาตรงนี้เลยครับ วางมาเลย วางปูยามะตรงนี้ไปเลย คือคุณสามารถวางพวกอะไรเนี่ยตรงนี้ได้หมดเลยนะไอ unit ที่คงค้างเอาไว้อะเออสามารถวางตรงนี้ได้หมดเลย แล้วผมก็จะอัพปูยามะให้ตันไปเลย แล้วเดี๋ยวผมก็จะอัพดันเต้ให้ตันตรงนี้ไปเหมือนกันนะครับผม เพราะว่าด่านมดเนี่ยทางหลักของมันเนี่ยมอนมันจะออกมาเยอะที่สุดแล้ว แล้วทางที่เหลือเนี่ยมันจะกี้กี้อ่ะมันจะไม่เก่งเท่าไหร่ครับ ข้างหลังก็ไม่เก่ง ข้างซ้ายก็ไม่เก่ง ข้างขวาก็ไม่เก่ง ข้างหน้าเนี่ยมันจะเก่งที่สุดแล้ว มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่ามันเล่นยาก ถ้าเราไปโฟกัสแค่เราไปโฟกัสทุกทางเลย แต่จริงๆเนี่ยเราโฟกัสแค่ตรงข้างหน้าก็พอแล้วนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะทำทรง Vanguard นะ แล้วถ้าคุณอยากจะฟาร์มไปด้วย ผมแนะนำว่าให้อย่าเลือกแบบไอ้ buff ที่มันแบบอันตรายต่อการเล่น ให้ไปเลือก buff ที่มันแบบกด press it ลด cooldown อะไรอย่างนี้ แต่ถ้า cooldown กับ Slayer ผมแนะนำให้เลือก Slayer นะ เพราะว่ามันจะได้ฆ่าบอสไวๆจบด่านเร็วๆนะครับ แต่ถ้าหลักๆแล้วรู้สึกไม่สบายใจในการกันฐาน คุณสามารถที่จะนำเงินบางส่วนเนี่ยมัน สามสิบ wave ไง สามารถที่จะนำเงินบางส่วนเนี่ยมาอัพดันเต้ให้ไปถึงขั้นนี้ได้ นี่ขั้น สิบเอ็ด นะครับ ขั้น สิบเอ็ด มันก็จะชัวร์กว่า คือทั้งสองตัวเลย คือดันเต้มันจะสามารถกันในช่วงนี้ได้หมดเลยนะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็นซ้ายขวาหน้าหลังอะไรเงี้ย ดันเต้มันจะกันให้หมดเลย ถ้าไม่ชัวร์นะครับตานี้ผมไม่ชัวร์ ผมรู้สึกว่าเอ้ย เดี๋ยวผมไปโฟกัสอัพตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นเดี๋ยวสบายใจเกินไป แล้วเดี๋ยวนี้มันแพ้อะไรเงี้ย อ่ะ ผมก็จะมาอัพถึง Devil Armament เนี่ย เออ ผมจะมาอัพ Devil Armament นี่นะครับ ไม่ต้องไปปิด Ant Swarm นะ ไม่ต้องไปเหยียบนะครับ อย่างที่บอกว่าเราเอา Exterminator มาเนี่ย เห็นไหม นี่ถ้าใครอยากจะฟาร์ม cooldown เนี่ย สามารถที่จะกดซ้ำๆย้ำๆปั๊มเงาด้วยการกด press it ได้นะ แต่ผมตอนนี้ผมไม่อะผมว่าเอาเล่นง่าย ผมก็เลือก Slayer นะครับ ไปหาอะไรก็ได้อะที่มันสามารถที่ทำให้กดซ้ำๆได้ อย่างเช่นอาอาจจะเป็นการ เอ เอฟ เค ที่ผมแนะนำตัวนั้นก็ใช้ได้เหมือนกัน ให้มันกดที่เดิมซ้ำๆที่เดิมซ้ำๆที่เดิมซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็สามารถที่จะฟาร์มเงาได้แค่คืนเดียวก็ก็ อีโว ได้แล้ว อันนั้นก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ แต่จะสังเกตได้ว่ามอนมดอะไรเงี้ยมันเก่งเพราะอะไรรู้ปะเนี่ยปกติผมจะเล่นง่ายกว่านี้ เพราะว่าผมอ่ะ ไม่ได้พกลูซี่มา ซึ่งจริงๆลูซี่ในด่านนี้เก่งมาก แต่ถ้าใครเพิ่งมาเล่นแล้วเพิ่งรู้ตัวว่าอยากจะได้ซงจินวู Vanguard แล้วไม่มีลูซี่เนี่ยมันจะเล่นยากด้วยสาเหตุนี้แหละครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ อีกอย่างหนึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยปู่ยามะไม่ได้ stat ดีเหมือนผม หรือว่าไม่ได้มี trait Dead Eye trait อะไรเงี้ยมันเป็นแค่ trait แบบ trait สีทองอะไรเงี้ย ถ้าจะให้แนะนำเลยคือ ก็ถ้าข้างหน้ามันยังอัพไม่ได้เต็มอะไรอย่างนี้นะครับ เหมือนผมก็เหลือแค่เวอร์จิลไม่ได้อัพ ก็แนะนำให้ขายไปเลยหนึ่งตัวนะ ตรงเนี้ยที่กันอ่ะขายไปเลยหนึ่งตัว แล้วคุณมาวางตรงกลางนี่ แล้วก็อัพไปเลย อัพให้ตันไปเลยก็ได้ ถ้ากลัวว่ามันจะหลุดนะครับ แบบว่าเอ้ยดูดูแล้วมอนมันไหลมาเยอะจัง มันหลุดบ่อยจังอะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะขายไปเลย ขายไปเลย เนี่ย แล้ววางแค่หนึ่งตัวพอ เนี่ยกูก็วางแค่หนึ่งตัวพอ เนี่ย แล้วก็อัพตรงนี้ให้ตันไปเลยก็ได้ ผมพยายามที่จะแนะนำในสิ่งที่ทุกคนรู้สึกว่ามันจะหลุด มันจะหลุดอะไรอย่างเงี้ย ก็มันก็จะมีวิธีแก้อยู่แบบนี้นะครับ โอเคครับทุกคนก็มาถึง wave บอสเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่คือสาเหตุที่ผมเอามาแบบให้ทุกคนตั้งข้างหน้านะ อืม มันจะได้แบบฆ่าบอสไวๆครับ เดี๋ยวดูเลือดบอสนะ เห็นปะมันลดไวมาก พอบอสเกิดเนี่ย ไอมอนที่หลุดหลุดหลุดมันก็จะหายไปนะครับ แล้วเราก็แค่ฆ่าบอสให้จบแค่นั้นเองนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันปรับมายากมากน้อยแค่ไหนนะ แต่ผมเล่นแล้วผมก็รู้สึกว่ามันก็เหมือนเดิมเลยนะครับ แต่อย่างที่บอกครับทุกคนจะโล่งใจได้มากกว่านี้นะ กับการเล่นแล้วก็สามารถที่จะเลือก debuff ไอ้ที่มันแบบได้พวกเหรียญอะไรเงี้ยได้มากกว่านี้ ถ้าทุกคนมีลูซี่นะครับ แต่ถ้าไม่มีเนี่ยก็สามารถที่จะใช้วิธีนี้ในการเล่นได้นะ อืม ผมก็เล่นผ่านใน สิบเก้า นาทีจุดสามสิบเอ็ด วินาที เพราะด่านนี้มันเล่นนานอยู่แล้วนะครับ น่าจะเป็นด่านที่เล่นนานที่สุดใน Anime Vanguard แล้ว ก็จะประมาณนี้เลยครับ เนี่ยสามารถที่จะเล่นผ่านได้นะครับ โดยวิธีที่ผมเอามาแนะนำในวันนี้ ถ้าใครอยากจะให้แนะนำอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยข้างล่างได้ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย